สวัสดีครับผม มานำหาตาคำพ้อย หลายเดือนเนาะครับท่านผู้ชมหัวตาขี้พบพี่พ่อตาเนาะครับเนาะ มานั่งอยู่หน้าปราสาทเนาะครับท่านผู้ชม หน้าปราสาทเลยตาอยู่มานั่งอยู่นี่ เนาะครับเนาะ ตาที่มักอยู่ ตาม ปราสาทตามหน้าวัดป่าเนาะครับหลวงตานอนเนาะครับเนาะครับหน้าเมี่ยมเนาะครับท่านผู้ชม นำหาตายากมาพบมาพอแล้ว เดี๋ยวถามตัวดีน้ำตายเบิ่งเนาะครับเนาะ ตาล่ะ มาพ่อตาเจ้าพ่อย่ำคำ พ่อย่ำคำตาไปอยู่ไสมาคือบ่หาบ่เห็น
คือว่าข้าวต้มเลย
ฮะ ตาไปอยู่ไสมาคือหาบ่เห็น
ไปอยู่น้ำหน้าไปแล้วไปพักผ่อนไป
อืม
ตามื้อนึงก็หาอยู่
พักผ่อนไปนี่
อืม
ตาสิไปพักอยู่ไสล่ะมื้อแลงนี่
แล้วบางคนก็คืออะไร
อย่าว่าสิไปนอนอยู่อัน หน้าเมรุนี่เด้อตาเอ้ย
นั่นบ่ได้
บ่ได้อยู่ตาคือกล้านอน
โอ้ยจะได้ฝันดี
จังได๋ฝันดีติ
โอ้ข้าฝันดีดิ
ว่าสิ
อันนี้ก็เป็นปราสาทเนาะ อยู่นี่ก็เป็นปราสาทเมรุก็อยู่นี่
ไปนอนอยู่บ่อย
อ๋อ ตาก็มักนอน นำเมรุเนาะ
พักนอนเนี่ย
นอนอยู่นำหน้าเมรุนี่ฝันดีบ่ตา
เอาไปเลย
ฝันดีบ่
งวดว่าหั่น
ไปนอนวัดบ้านนี่บ่เนี่ย
โอ้อันโอ้มันอันบางหนึ่งอันนอนอยู่หน้าวัดป่า ได้ตัวใดตางวดบางหนึ่งอัน
ก็เลยเรื่องเจ็บที
ยังก่อน
เป็น74
โอ้74มันก็บ่เข้าแล้ว
ร่างเจ็บที
เลขล่าง74 งวดนี้
ล่าง 74โอ้
เลขบนมันเด็ก
อันงวดนี้คืองวดก่อนนี่74ตา
งวดนี้แล้วอ่ะ
แล้วก็มาถึงนั่น
โอ้งวดขี้มาโอ้งวดนี้74
ก็บอกเจ้าไว้แล้วเนาะมันบ่ได้
แม่น
เออบ่ได้เห็นกันเนาะ
แม่นอยู่ตาบ่ได้เห็นตาก็
อืม
จักไป
ยามไหนสิพ่อเจ้าอีก
เออจักยามใดสิพ้อกัน
โอ้กล่องแกงกล่อง ตาก็จักไปอยู่จังใดนำหาก็บ่เห็น
โอ้ยมันก็ตัวเห็นเจ้าเชื่อแล้วก็ได้
เปิดอันนี้นะ
เจ้ามาแล้วว่า
เอาซ่อน ใช่เฮ็ดบ่ได้ เศร้ามาจังใดนำหาตาว่าซั่น โอ้ยนำหาตาอยู่
ตาเขียนเห็นไหม แล้วก็ถือกระเด็น
อันนี้ก็ค่ำล่ะ ตาก็เขียนตัวน้อยเลย
ครับ
73
มันเลขคือเป็นจั่งซั้น
หมดเลย
โอ้
เลขมันคือเป็นจั่งซั้น
โหเลขคือเป็นจังซั่นว่าตาว่า ตาเขียนตัวน้อยโพด
สอง
เดี๋ยวผมเขียน
โอ้ยอยากอาย
เดี๋ยวผมเขียนเอา
อยากอายยังล่ะตาตัวหนังสืองาม
โอ้ยตัวหนังสือตางามก็ดอตาหันเขียนตัวน้อยเสื้อ ตัวหนังสืองามพี่สุตาเขียนหนังสืองาม มื้อนึงหันนำหาตาจังไดก็บ่เห็น เอาตาฝันว่าจังไดงวดนี้ คือเขามาบอกเป็นโตเลยบ่ครับ
โอ้
บอกเป็นโตเลยบ่ครับ
พวกผีนั่น
พวกผีอยู่นำมันอยู่
โอ้ พวกผีอยู่หน้าวัดบ่ครับ
เขามาบอก
โอ้ ผีมาบอกติ
โอ้ยมันเป็นอย่างนั้น
อืม
เพิ่นมาบอกว่าตัวนี้ล่ะติตา เออ ฝันว่าผีมาบอก
คนยังหนุ่มๆ
ตาขี้ไปไสอีกบ่นี่ ขี้ย่างไปพุ่นอีกอยู่บ่
เอาไปพักนี่ครับ
มันอยู่ไปพักค่ำ
โอ้ตาขี้มาพักอยู่วัดป่านี่บ่
อืม
ไปพักจะเพื่อนก่อน
อืม
ตาขี้ได้หยังได้กินแลงเอาแต่ข้าวต้มแล้วให้
อืม
สิไปซื้อไสล่ะข้าว
อืม
ไม่ว่ามีหรอกบ่มี
อืมกินข้าวต้มก็อิ่มแล้วตา
บ่มีแล้ว
ถ้ากันเรียนอยู่
มันค่ำแล้วบ่มีร้านอาหารเด้เดี๋ยวนี้บ่มี
เขาเลิก
มันก็ไกลมันก็ไกลพร้อมเด้ มันไกล บ่รู้จักว่าตาอยู่นี่ ก็ซั่นเสื้อมาแตะสว่างแล้ว
มาพ้อกันนั่งสิเนาะ
เออ
อืมครับ
เดี๋ยวหาอยู่บ่เห็น
โอ้ยเดี๋ยวหา เดี๋ยวอัน ตาเอาเงินไปซื้อเอาในบ้านเนาะ
ที่บ้านเนาะ
ซื้อในบ้านซื้อหยังล่ะตา มันคือบ่มีของขายบ่มีกับข้าวขาย คือตา จะไปซื้อหยังล่ะมันบ่มี นี่เด้ร้านนี่เด้เขาปิดแล้วบ่ตานี่
คนไปกินร้าน
นี่แหม่นี่แหม่
เออ
เขาเจ้าขายหยังอยู่อันข้างทางนี่
ตาเจ้าย่างไปกินร้านกันเด้อ
คือตา
ไง
เขาเจ้าขายอาหารตามสั่งว่าแม่นบ่นี่ เริ่มคิดพ่อโอ้เดี๋ยวตาเอาเงินไปซื้อกินเอาซั่น เดี๋ยวมาเบิ่ง เดี๋ยวเขียนเลข ตาให้มันดันตาเขียนตัวน้อยโพด ตาเขียนตัวน้อยต้องเขียนใหม่ 1
อืม สอง
บัว1 ตุลาเดือน 1 เดือน 10นะ นี่โอ้ นี่64ตาเขียนตัวน้อยไว้ ตาให้2 7 1เนาะครับท่านผู้ชม เลข2ตัว ตาก็ให้7 3นี่ ตาให้73
74เราบอก แล้วบอกให้
ถ้ามันตัดกัน ถ้ามันตัดเล่นก็ ถ้ามันตัดเล่น71 72ก็ได้เด้ เนาะตาเนาะ71 72ก็ได้เด้ เพราะว่ามันเคยมาที่ตาให้ ตาให้เลขสิแล้วมันเคยมา3งวดติด นี่เนาะครับท่านผู้ชมพ่อตาแล้วนำหาตามาโดนเลยได้นี่ หลายเดือนแล้วบ่เห็นตา ตาให้ ตาฝันว่ามีผีมาบอก271กับ73เนาะครับเนาะไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ มักกะตามบ่มักกะผ่านเนาะครับเนาะ เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ก็ได้หาซื้อลอตเตอรี่เนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมเรื่อยๆเฮงๆนะครับเด้อโชคหมาสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อมีกำลังใจคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ คลิปนี้สวัสดีครับ